ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
มาถึงคุณประจบนะครับ คุณประจบมีปัญหาเกาต์นะฮะกับต่อมลูกหมากโตอันไหนรุนแรงกว่ากันฮะ
ผมขออนุญาตเล่าก่อนนี้ก่อนสองโรคนี้ คือเมื่อตอนผมอายุ 40นะตอนผม เคยผ่าตัดไซนัสอักเสบมาที่ โรงพยาบาล คือก่อนนั้นก่อนอายุ 40ประมาณ 10 หรือ 15 ปี เคยเป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นมากเลย
อืม
น้ำมูกไหล มาก แล้วก็ทุกวันเราต้องใช้ คือตอนนั้นไม่มีผลิตภัณฑ์บิมนะคือใช้ภาชนะเนี่ยซับน้ำมูกเรา ทุกวันนะทุกวันเลย
อืม
เสร็จแล้วผมก็ ไป รักษาที่ แพทย์แผนไทยที่ฝั่งธนนะ
ครับ
ก็คือไปนั่งแล้วก็ คุณหมอไทยเขาก็เอาไอ้ ยาไทยที่ผสมน้ำมาหยอดไว้จมูกเราครับ เสร็จแล้วเราให้ไปนั่งที่กระโถนนะให้น้ำมูกเนี่ยไหลมาที่กระโถนน่ะ
อืม
3 ชั่วโมงครับครั้งหนึ่งผมต้องไปอาทิตย์ละครั้ง
นี่ผมว่ายังไม่หายด้วยนะเนี่ย
ครับก็คือว่าเราก็ต้องมาทานบิมให้ดีขึ้นไง
ใช่ไหมฮะตอนนี้ยังไม่หายดีใช่ไหมฮะไซนัส
ครับมาให้มันเขายังชั่วแต่มันนะ
ผมว่ายังมีหายใจทางปากอยู่เลยนะฮะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
เออ
ทีนี้ถึงก็ผมก็รักษา แพทย์แผนไทยนะก็ ประมาณ 5-6 ปี
อืม
มันก็เป็นมากพูดถึงไซนัสนะฮะมันเป็น
อ่ะไซนัสหนึ่งละ
ครับอันนั้นคือไซนัส
อ่า
เป็นมาก เสร็จแล้วก็คุณพ่อคุณแม่บอกว่า ไปหยอดเนี่ยหยอดไอ้แพทย์แผนไทยเนี่ย 5-6 ปีหยอดอยู่นั่นน่ะน้ำมูกก็ไหลอยู่อย่างนั้นไม่หมดสักทีไม่หมด
อืม
ก็ คุณพ่อบอกว่า ถ้าไม่ผ่าตัดก็สงสัยมันจะกลายเป็นมะเร็ง ก็เลยเข้าโรงพยาบาลของรัฐผ่าตัด หมอก็ใช้ เวลาผ่าตัด 3-4 ชั่วโมงเลยผม พอเสร็จแล้วก็มาที่ ขึ้นที่ตึกคนป่วย แล้วก็ทุกเช้าหมอที่ผ่าตัดเราประมาณ 3-4 คนเนี่ยครับพอโมงเช้าเขาต้องมาดูเราแล้วว่าอาการเป็นไงบ้างมาดูว่าไงฮะเพราะ
ครับ
ว่าการผ่าตัดไซนัสเนี่ยคือว่าเปิดด้านในฮะเขาไม่ได้
อ่าอ่าฮะ
ผ่าจมูกเขาเปิดด้านใน พอผ่าตัดเสร็จแล้วเขาก็ ใช้ไอ้ไหมละลายฮะเย็บให้เราเรียบร้อยแต่แล้วหน้าเราก็เจอแล้วเพราะว่าการผ่าตัดเพราะว่าใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงอะหมอเพราะว่าวันหนึ่งโรคไซนัสโรคอะไรต่างๆเขาต้องรอคิวตรวจ ผ่าตัดทุกวันครับตอนนั้นก็ดีขึ้นพอมาเมื่อ
ครับ
ปี 55ครับปี 55มันก็ขาบวมครับขาเริ่มบวมครับ เพราะว่า ผมเคยถาม หมอนะครับว่าการทาน ไก่บ่อยๆการทานเป็ดบ่อยๆการ
อืม
รับประทานผักทอดยอดเรื่องอะไรที่มันมีสารอะไรผมก็ไม่รู้แหละ
สัตว์ปีก อืม
บ่อยๆเข้า มันก็เราก็จะมีโอกาสเป็นโรคเกาต์แล้วก็ขาก็บวมนะบวม
บวมทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
ข้างเดียวครับด้านนี้
บวมข้างเดียวที่ข้อเท้าหรือว่า
ที่ข้อเท้า
ที่ข้อเท้า
ครับ
โดยที่ไม่มีสาเหตุอยู่ดีๆก็บวมขึ้นมาเลย
ก็บวมเลยบวมเพราะเราไม่ตอนนั้นไม่รู้จักโรคเกาต์
แล้วได้ไปหาหมอ
ก็ไปหาหมอครับก็หมอเขาก็ตรวจเลือดตรวจอะไรที่ ออร์โธปิดิกโรงพยาบาล
ครับ
เขาบอกว่าคุณเป็นโรคเกาต์นะ
อืม
หมอครับเขาตรวจค่าแล้วเลือดเขาตรวจเลือด เสร็จแล้วหมอก็ให้ยามายาเม็ดครับให้รับประทาน เสร็จแล้วก็ไอ้โรคเกาต์นี่มันก็เป็นบ่อยครับเพราะเรารับประทานอาหารแล้วเราก็สะสมมาหลายสิบปีไง พอ3 เดือนเดี๋ยวก็โรคเกาต์มาอีกแล้ว
3 เดือนก็เป็น3เดือนก็เป็น
ค่ะ 2 เดือน 3 เดือนเดี๋ยวก็เป็นอยู่เรื่อย
ก็คือแสดงว่าตอนที่หมอบอกว่าเป็นเกาต์แล้วยังเปลี่ยนพฤติกรรมไหม
ก็เปลี่ยนนะก็ไม่ทานครับแต่ว่าในร่างกายเราคงมันคงไอ้สะสมอะไรไว้เยอะไงไอ้โรคเกาต์เนี่ยมันทานมานาน
เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็กินยา อ่าฮะ
ครับ
แล้วต่อมลูกหมากโตนี่มันมีอาการยังไงฮะ
ต่อมลูกหมากโตนี่คือว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วครับผมไม่ ปัสสาวะบ่อย
ครับ
ครับ วันหนึ่งประมาณ15 ครั้งมากคือบ่อยเลยฮะบ่อย15 ครั้งบ้าง10 ครั้ง
ทั้งดื่มน้ำไม่ดื่มน้ำก็เข้า
ครับก็ ปวดเพราะว่าปกติแล้วตามหลัก โภชนาการนี่วันหนึ่ง คนเราต้องดื่มน้ำวันละ6 แก้วครับถ้าเราป้องกันโรคไตนะต้อง
ครับอ่า
6 แก้วขึ้นไปแต่ผมก็ดื่มน้ำบ้างไม่ดื่มบ้าง พอนึกถึงว่าไอ้โรคไตเราก็ไปดื่มน้ำสักแก้วหนึ่ง
อืม
ครับทำไมนึกถึงก็ไม่ไปดื่ม
มันนึกถึงโลกค่อยดื่ม
คือบางทีเราคือเตือน ตัวเองอ่ะเราก็ดื่มน้ำสะอาดนะครับนั่น
อ่า
นี่ก็ปัสสาวะบ่อยนี่ก็ แฟนก็บอกว่า แล้วก็กลางคืนนอนก็ปัสสาวะหลายครั้งสี่ครั้งอะไรเนี่ย
โอ้
ครับ
ลุกขึ้นมากลางดึกนะฮะ
ครับก็เลยไม่ต้องนอนแล้ว
อืม ได้ไปหาหมอไหมฮะอย่างนี้
สาม อันนี้ก็คือก็ไปหาหมอฮะโรงพยาบาลของรัฐก็ไปหาหมอ หมอก็เราไปตรวจระบบปัสสาวะ
ครับ
หมอก็ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจอะไร
อืม
ในระบบของหมอนะฮะ
ได้อัลตราซาวด์ด้วยไหมฮะ
ไม่ทราบหมอเขาตรวจ ลักษณะเนี้ยไอ้โรคเนี่ยเขาตรวจอะไรบ้างเขาตรวจในระบบของเขา แล้วพอตรวจเสร็จแล้ว ยังไม่ตรวจไอ้ ตรวจ เลือดตรวจปัสสาวะอะไรเนี่ยอีก3
ครับ
วันหมอก็บอก
กลับมาฟังผล
มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ หมอเขาก็ตรวจ แล้วก็บอกว่า
แจ้งข่าวดีว่า
ครับคุณเป็นไอ้ต่อมลูกหมากไอ้โต
โต
ขั้นต้นขั้นแรก
ขั้นต้นอ๋อ
ครับ ไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ว่าเป็นขั้นต้นหมอก็สั่งให้ ยาเม็ดมาทาน
อืม
ครับ
อ้าวเสร็จแล้วก็ต้องดูแลอย่างนี้มาตลอด
ครับทานทุกวัน
กี่ปีฮะ
ก็เป็นประมาณ2 ปี
ทั้งเกาลูกหมากโต
ครับ ครับเป็นสองโรคนี้
2 ปี
เสร็จแล้วผมก็ ดูทีวีนะ
ครับ
ทรูวิชั่นเนี่ย ก็ รายการเนี่ยของท่านดร.พิเชษฐ์เนี่ย ก็พูดถึงหลายโรคนะสารพัดโรคเนี่ยผมก็ฟัง ดูหลายเดือนครับ ดูซ้ำอยู่เนี่ยฮะดูอยู่นั้น จน สนใจฮะ Operation BIM ก็โทรศัพท์มาที่บริษัท
อืม
ครับแล้วก็มาถามรายละเอียดต่างๆเสร็จแล้วก็มาที่บริษัทครับแล้วก็
ครับ
ดูรายการอย่างที่ เกี่ยวกับโรคต่างๆนะฮะแล้วก็ซื้อวันนั้นก็ซื้อไอ้ สีเขียวไป
ครับ
เสร็จแล้วก็ผมเป็นในต่อมลูกหมากเนี่ยก็ดูรายการของพี่สุเทพ ก็เลยก็ทานนะพี่สุเทพก็ทานเป็นมะเร็งเขาก็ทานน้ำ แล้วก็
อืม
333ฮะ
อ่า
เสร็จแล้วผมก็ ผมไปสองโรคเลยก็รู้แล้วแล้วก็ซื้อน้ำไปแล้วก็ทานน้อยกว่าพี่วิเชียร
พี่สุเทพ
พี่เพชรสุเทพหน่อย
คือคุณสุเทพเป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะ คุณสุเทพเป็นอีกหนึ่งท่านที่มีปัญหาเรื่องของ สุขภาพนะครับ
ก็ทานผมก็ทาน คือเริ่มต้น น้ำแล้วก็11
อ่า
พอต่อไปเลย5 วันไปแล้วก็ทานน้ำแล้วก็22เช้าแล้วก็ก่อนนอน
ครับ
ครับก็ทานมาเรื่อยๆ สักเดือนหนึ่งค่ะเดือนหนึ่งเดือนกว่าก็ อาการต่างๆก็ดีขึ้น โรคเกาต์ก็ไม่มาเยี่ยมแล้วครับตอนนี้โรคเกาต์ไม่มาเยี่ยมเราทานไปเดือนกว่า แล้วก็ต่อมลูกหมากก็ปัสสาวะน้อยครั้งลงแล้วก็กลางคืนก็ปัสสาวะเดี๋ยวนี้ปัสสาวะ ครั้งเดียวคือในกลางคืน
อันนี้คือรับประทานไปแล้วเดือนหนึ่ง
ครับครับเดือนกว่าแล้ว
กลับไปหาหมออีกรอบไหมครับ
ครับกลับไปหาหมออีกรอบตอนนี้หมอเขาไม่ตรวจละเอียดนะครับเขาบอกว่าเอาคุณเอายาไปทาน3 เดือน หมอก็สั่ง
อ๋อสั่งยา3 เดือนนั้นยาเกาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับทั้งเกาทั้งต่อมลูกหมากด้วย
อ่าฮะ อืม
ครับหมอก็สั่งเลย
กลับมาพบเกาอีก3 เดือนนะ
ครับเพราะว่าท่านดร.บอกว่า เราก็ทานบีมไปด้วยแล้วก็ควบคู่กับยาประจำอย่าทิ้งนะจนกว่าหมอประจำเขาจะสั่งงดเองก็ค่อยนั่นเราอย่าไป
เออ
รักษาตัวเอง
อืมนะฮะ
โอเค ผลิตภัณฑ์ของ สีเขียว
สูตรสีเขียว
มันมีความสามารถในการเร่งขับปัสสาวะ ค่อนข้างดี
อ๋อ
ค่อนข้างดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้ก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเย็น อย่าไปใช้ก่อนนอน
อ่าฮะ
นะก่อนนอนเดี๋ยวจะไปขับปัสสาวะตอนก่อนนอนด้วย
ก็อาจจะปรับสำหรับใครที่มีปัญหา
ครับ ก็ใช้ก่อนอาหารเย็น
ครับ
นะก็จะพบว่าหลังอาหารเย็นปั๊บสักชั่วโมง2ชั่วโมงเราก็จะขับปัสสาวะออกค่อนข้างจะเยอะ
ไม่ต้องตกใจ
ครับแล้วหลังจากนั้นน่ะอย่าไปกินน้ำ ก่อนนอนสัก2ชั่วโมง
อืม
นะกินน้ำก่อนหน้านั้น อาการเหล่านี้มันจะค่อยๆทุเลา
ครับ
อาการค่อยๆทุเลานะครับแล้วก็ไออาการต่อมลูกหมากโตมันก็จะค่อยๆเล็กลง
ครับ
นะครับแล้วก็ปัสสาวะก็จะสบายนะครับ
อืม
ส่วนเกาต์ เนี่ย แคปซูลตัวเนี้ย
ครับ
มันก็ช่วยอยู่เหมือนกันแต่ว่าที่คุณหายไปดีขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยเกิดขึ้นจากน้ำมังคุด นะครับน้ำมังคุดซึ่งมีรสเปรี้ยวอยู่นะในนี้จะมีสาร
อืม
alpha hydroxy acid นะซึ่ง พอรสเปรี้ยวตัวเนี้ยมันมีความสามารถในการละลาย uric acid
อ๋อฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นโรคเกาต์เนี่ยน้ำมังคุดเนี่ยจะ
ครับ
ช่วยได้อย่างฉมังมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้คู่กับช่วยคู่กับ Garcinia แล้วก็ยิ่งดีใหญ่
ครับ
อาการที่คุณใช้2ตัวเนี่ยนะฮะตอบรับทั้ง2อาการเนี่ยถูกแล้วล่ะแล้วก็จะค่อยๆค่อนข้างรวดเร็วด้วยนะครับ
คือสูตรการรับประทานเนี่ยถ้าเป็นน้ำกับกาซิเนียได้
ครับ
แต่สีชมพูไม่ควรคู่กับสีเขียว
ใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นจำให้ขึ้นใจนะ
ครับ ครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาครับอาการพวกนี้อาการเด็กๆเนาะ
อ่า
อาการเด็กๆเมื่อเทียบกับอาการของคุณสุเทพนะคุณสุเทพนั่นเป็นขนาดเดินไม่ได้
ครับ ทั้งมะเร็งด้วย
กระดิกปลายเท้าไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
แล้วปัจจุบันนี้นะ
ดีขึ้นมาก
ก็ ดีขึ้นมากขึ้นรถ BTS ได้แล้วจากที่เดินครับ
ครับ เอาละครับ
ของคุณเด็กๆครับไม่ต้องห่วงครับ
<laughs> ครับขอเสียงปรบมือกับสองท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ